วันนี้นะคะเราจะมาสอนท่าบริหารนะกล้ามเนื้อสะโพกนะสำหรับคนไข้ที่มีภาวะอาการปวดหลังเรื้อรังนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเคสที่ เป็นเคสตัวอย่างนะคะจะเป็นเคสที่มีอาการปวดเขาเรียกว่าไม่ถึงขั้นปวดเนาะเป็นลักษณะตึงหลังนะคะแล้วก็มีอาการชาที่เท้าสองข้างเนี่ยเวลาที่ยืนหรือเดิน ประมาณ10 นาทีถึงจะเกิดอาการแต่พอนั่งปุ๊บค่ะอาการที่เป็นเนี่ยจะหายไปนะคะ กล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งนะคะที่เราจะต้องฝึกเลยคือฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสะโพกนะคะวิธีการฝึกนะโดยเฉพาะคนที่มีอาการปวดหลังเรื้อรังค่ะ ให้เราเอามือไว้ตรงช่วงหลังล่างนะคะเท้าสะเอวก่อนนี้เราเห็นขอบกระดูกเชิงกรานใช่ไหมแล้วเราก็วางไปนะคะเหนือต่อกระดูกเชิงกรานวางไปเลยค่ะสอดเข้าไปข้างหลังนะคะ โอเคขึ้นมานิดนึงขึ้นมาตรงนี้ช่วงเว้าๆเนี่ย ตรงนี้ช่วงหลังเว้าเนาะเสร็จปุ๊บให้เราชันเข่าขึ้นนะคะ โอเคอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะวางลงก่อน ชันเข่าข้างนี้ขึ้นก่อนนะคะตั้งเข่าข้างนี้ไว้นะท่านี้จะเป็นท่าฝึกกล้ามเนื้องอสะโพกนะคะ โดยที่ก่อนที่เราจะยกขาขึ้นน่ะเราจะล็อกหลังให้นิ่งเลยนะคะ เกร็งหน้าท้องกดหลังติดมือแล้วนิ่งไว้เลยนะคะห้ามขยับเนาะหน้าตรงอ่ะหน้าตรงนิดนึง โอเคหลังนิ่งยังนิ่งนะคะ ล็อกหลังนิ่งแล้วยกขาขึ้นมาความสูงเท่าขนาดเข่าที่เราตั้งไว้ยกขาขึ้นค่ะหลังนิ่งนะหลังห้ามขยับนะคะแล้วค่อยๆวางลงช้าๆ1นะคะล็อกหลังให้นิ่งแล้วยกขาขึ้นหลังเราจะไม่ขยับแล้วนะคะแล้ววางลงช้าๆหลังขยับไหมคะ ห้ามขยับนะมีเสียงกึกกึกที่หลังไหม ไม่มีนะอ่ะล็อกหลังนิ่งก่อนแล้วยกขึ้น แล้ววางลง3นะคะ ยกขึ้น แล้ววางลง4นะคะความสูงนะคะจะสูงแค่เข่าที่เราตั้งไว้ตรงนี้แค่นั้นนะไม่ต้องยกสูงกว่านี้นะคะทำท่านี้15 ครั้งนะต่อ1รอบนะคะพอทำข้างนี้เสร็จแล้วพยายามทำให้ช้ากว่านี้หน่อย ช้าๆนะ เมื่อยไหม ไม่เมื่อยนะคะ สบายๆไหม พอได้อยู่หลังขยับยัง ห้ามขยับนะคะห้ามขยับนะ จะให้สูงไปนะ หลังให้นิ่งเอาแค่นี้พอ ขออีก3 ครั้ง2 ครั้ง แล้วก็1 ครั้งค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะให้ทำอีกข้างหนึ่งเหยียดข้างนี้ออก ชันเข่าข้างนี้ขึ้น ยกขาข้างนี้ล็อกหลังให้นิ่งแล้วค่อยยกนะคะ ความสูงเท่าขนาดขาที่เราตั้ง
ทำเข่าไว้นะ
15 ครั้งอ่ะทั้งสองข้างรอบแรกแล้วมันรู้สึกสบายแล้วชิวๆอ่ะ ให้เราทำ15 ครั้งรอบที่ 2นะสลับไปกลับมานี่มาอีก15
อืม
ครั้งแล้วก็มาครั้งนี้อีก15 ครั้งนะคะจนเรารู้สึกแบบ
อืม
เริ่มเมื่อยถ้าเกิดเรามีความรู้สึกเมื่อยนิดๆนะคะแสดงว่าร่างกายเราอะกล้ามเนื้อมันมีการบริหารเพิ่มความแข็งแรงขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดเราบริหารแล้วเราสบายสบายชิวๆเนี้ยมันจะไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไร
อืม ต้องให้เป็นยังไง
ต้องให้รู้สึกเมื่อยนิดนึง แบบเมื่อยแบบจะไม่ไหวแล้วอีกครั้งเดียว
อ๋อ แล้วเมื่อยช่วงไหนช่วงที่ยกใช่ไหม
ช่วงที่ยกกับลงอ่ะ
อ๋อ
มันจะเมื่อยช่วงที่ยกกับลงนะแต่ส่วนใหญ่มันจะมีหลักมันจะเมื่อยตอนช่วงที่เรายกขา
อืม
นะคะเนาะอันนี้ท่าที่1นะคะ ท่าที่2ค่ะอย่านอนตะแคงอ่ะนอนตะแคงตัวหันหน้าไปฝั่งนู้นค่ะ ท่านี้เอาหมอนหรือว่าเอามือรอง อ่ะเดี๋ยวเราให้เอาหมอนนะรองคอนิดนึงเพื่อที่จะ รักษาความ แนวกระดูกสันหลังนะคะ อ่ะ ทีนี้ขาข้างล่างนะคะท่านี้จะฝึกกล้ามเนื้อกลางสะโพกนะอันนี้งอขึ้นมา90 องศาแบบนี้เนาะ แล้ว อย่างนี้นะ แล้วขาข้างนี้เหยียดข้อสะโพกออกมานะมือเท้าเอว มือเท้าเอวไว้นะคะ เราจะฝึกกล้ามเนื้อกลางสะโพกมัดเนี้ยที่เมื่อวานยืนกระต่ายขาเดียวแล้วยืนไม่ไหวจำได้ไหม
อืม อืมอืม
นะคะ อ่ะ ยกขาขึ้นมา เข่าเหยียดตรงนะ แล้ววางลงอันนี้ผิดละ เหยียดเข่าให้ตรงก่อน
เอาเหยียดตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ขาบนเหยียดเข่าให้ตรง ขาเนี่ยเหยียดเข่าให้ตรง
อ๋อ
แล้วก็เหยียดสะโพกมาข้างหลังนิดนึง อ่ะยกขาขึ้น อ่ะเดี๋ยวจะล้มเห็นไหม
มันไม่ค่อยไหวเดี๋ยวนะ
อันนี้ตั้งงอไป โอเคเหยียดเข่าให้ตรงนะคะ อ่ะอย่างนี้แล้วก็กางยกขึ้นมา ระหว่าง 1 2 3มันเริ่มไปข้างหน้าละ4อ่ะเหยียดมาข้างหลังนิดหนึ่งอ่ะยกขึ้น
ของให้ทั้งหลังใช่ไหม
ใช่5อ่ะยกขึ้น ตัวห้ามบิดค่ะอ่ะรักษาตัวให้ตรง อ่ะระหว่าง6 7รักษาตัวให้ตรงมือเท้าเอวไว้8 9ตัวเริ่มเบี้ยวเลยเห็นไหมตัวเราไม่ตรงอ่ะอันเนี้ยมันต้องอย่างเงี้ยต้องล็อกตัวให้ตรงแล้วเราจะขยับแค่ข้อสะโพก นะคะ อ่ะ เหยียดสะโพกมาข้างหลังนิดนึงหลังตรงไว้ เมื่อยไหม
เมื่อย
เนี่ยของคนไข้อ่ะมีแนวโน้มที่จะอะไรรู้ป่ะเราจะงอข้อสะโพกอันเนี้ยช่วยอ่ะ
อืม
เพราะว่าจริงๆเราจะฝึกมัดนี้เราจะเหยียดขาออกมาแบบนี้นะ
อืมอืม
แล้วก็กาง ระหว่าง กางแล้ววางแบบนี้นะคะ
อืมอืม
แล้วตัวข้างบนน่ะตรงกระดูกสันหลังต้องนิ่งเลยนะกระดูกมันจะไม่บิดไปบิดมานะเราจะขยับแค่ข้อตรงข้อสะโพกตรงนี้
อืม
นะคะ อ่ะเหยียบมาข้างหลังนิดนึง อ่ะขออีกที อีกทีหนึ่ง โอเคอันนี้ต้องค่อยๆฝึกนะ
อืม
เมื่อยไหม
เมื่อย
เมื่อยสิเพราะเมื่อวานยืนกระต่ายขาเดียวไม่ไหวเลยท่านี้ให้ทำ15 ครั้งนะคะ15 ครั้ง
อืม
อ่ะ ท่าต่อไปท่าที่3นะอันนี้เวลาทำข้างนี้เสร็จแล้วก็สลับไปทำอีกข้างหนึ่งเนาะ
อืมอืมอืม
ท่าสุดท้าย งอขาขึ้นมาแบบนี้ อ่ะมือเท้าสะเอวเหมือนเดิมล็อกแนวกระดูกสันหลังให้นิ่งให้ตรง อ่ะขอเอาหมอนขยับมานิดนึง ตัวมันบิดอ่ะ ตัวมันบิดอ่ะเอาศีรษะมาทางด้านหลังนิดนึงค่ะ โอเค ล็อกตัวอย่าให้บิดนะ เนี่ยบิดนิดนึงโอเคนะมือเท้าสะเอวไว้นะล็อกตรงกระดูกเชิงกรานไว้หลังเราจะไม่ขยับนะคะ กางขาปลายเท้าประกบกันไว้ปลายเท้าเนี่ยเราจะไม่เอาออกจากกันนะประกบกันไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็กางเข่าออกมา แล้วก็วาง นะคะอันนี้เป็นท่าที่3นะคะฝึก ในส่วนของ กล้ามเนื้อสะโพกนะคะอ่ะกางขึ้นมา3ตัวไม่บิด4ทำช้าๆตัวไม่บิด5ขอ15ครั้ง เมื่อยไหม6เพิ่ง6ครั้งเองนะ7 8กางได้มากกว่านี้ไหมแต่ตัวห้ามบิดนะ9เราจะขยับแค่ข้อสะโพก10 11เมื่อยไหม12 13 14อีกครั้งหนึ่ง15ค่ะเมื่อยไหมฮะ
เมื่อย
โอเค ที่สำคัญนะคะสองท่าที่อยู่ท่านอนตะแคงเนี่ยตัวเนี่ยอันนี้มันเริ่มบิดเห็นไหม
อืม
ตัวมันต้องตรง เราจะขยับแค่ข้อนี้เพราะฉะนั้นข้อกระดูกสันหลังอะเราจะไม่ขยับเราจะล็อกให้นิ่ง นะคะเนาะถ้าเกิดเราล็อกไม่นิ่งเนี่ย
อืมอืม
ไอ้ ข้อกระดูกมันก็จะบิดไปด้วยนะคะแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบใช้กล้ามเนื้อมัดอื่นช่วย นะ ท่านี้ก็ทำข้างละ15ครั้งนะคะถ้าเกิดเราทำ15ครั้งแล้วเรารู้สึกสบายสบายให้เพิ่ม15ครั้งรอบที่2นะคะตอนนี้มันยังเมื่อยอยู่ก็เอาแค่15ครั้งรอบเดียวบ้านนะคะใครที่มีอาการปวดหลังเรื้อรังค่ะให้ไปฝึก3ท่านี้นะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสะโพกกันค่ะเพราะว่าคนที่มีอาการปวดหลังเรื้อรังเนี่ยกล้ามเนื้อสะโพกจะค่อนข้างอ่อนแอมากๆนะคะถ้ายังไงลองไปฝึกตามกันดูนะคะ
อืม อืม